สวัสดีครับหลัง Cloud Whisper ครับ ถ้าถามว่าแบรนด์นาฬิกาหรูแบรนด์ไหนที่อยู่คู่กับวงการมอเตอร์สปอร์ตมาอย่างยาวนานนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องมีชื่อของ TAG Heuer อยู่ใน list อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ แบรนด์นาฬิกาหรูสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับที่อยู่กับวงการมอเตอร์สปอร์ตมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี และยังโลดแล่นมาจนถึงทุกวันนี้ในสนามนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเส้นทางประวัติศาสตร์ของ TAG Heuer ว่ากว่าที่จะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของ TAG Heuer กันก่อนเลยนะครับ พาทุกคนย้อนกลับไปครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ที่เมืองแซงอีเมียประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โดยชายคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเอดูอาร์ ฮอยเออร์ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับ เขามีความชื่นชอบและความหลงใหลในนาฬิกาเป็นอย่างมาก เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตั้งบริษัทนาฬิกาเล็กๆขึ้นมาภายในฟาร์มของครอบครัว ในยุคนั้นนะครับจริงๆก็เริ่มมีนาฬิกาหรูหลายแบรนด์ก่อตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Heuer แตกต่าง คือเขาไม่ได้ทำแค่นาฬิกาข้อมือธรรมดาทั่วไป แต่เขาจะเน้นที่การสร้างนาฬิกาจับเวลาหรือว่า stopwatch ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือว่าล้ำสมัยสุดๆ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ TAG Heuer หรือว่า Heuer ในเวลานั้นนะครับ ได้จดสิทธิบัตรหรือว่า patent ใบแรกขึ้นมาครับ นาฬิกา stopwatch เรือนอื่นๆ ในขณะนั้นเนี่ยจะต้องใช้กุญแจดอกเล็กๆ เพื่อปลดสลักและไข เพื่อให้สามารถไขลานได้ใช่ไหมครับ อาจจะใช้งานได้ไม่สะดวกสบายสักเท่าไหร่ ซึ่ง Heuer เห็นปัญหาในจุดนี้นะครับจึงได้คิดค้นนวัตกรรมของนาฬิกาจับเวลาที่สามารถไขลานได้ด้วยเม็ดมะยมด้านบนตัวเครื่อง ทำให้ผู้ใช้งานสามารถไขลานนาฬิกาได้สะดวกยิ่งขึ้น และไม่ต้องพกกุญแจดอกเล็กๆ ดอกนั้นอีกต่อไปครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ เอดูอาร์ ฮอยเออร์ ก็ได้จดสิทธิบัตร Oscillating Pinion อีกหนึ่งใบนะครับ ช่วยให้ผู้สวมใส่สามารถกดเริ่มหรือหยุดเวลาของกลไกโครโนกราฟ ถือเป็นฟังก์ชันสำคัญของการจับเวลาในขณะนั้นที่ยังไม่มีใครทำสิ่งนี้มาก่อนนะครับ และยังถูกใช้ในเครื่องนาฬิกาสมัยใหม่จนถึงทุกวันนี้อีกด้วยนั่นเองครับ เข้าสู่ช่วงต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นปีที่ Heuer เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นในวงการมอเตอร์สปอร์ตและวงการกีฬาครับ เพราะว่า Heuer เนี่ยได้รับเลือกให้กลายเป็นผู้จับเวลาอย่างเป็นทางการ หรือ Official Timekeeper ของการแข่งขันโอลิมปิกที่อันเวิร์ป ปารีส และอัมสเตอร์ดัมในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซึ่ง Heuer ครับก็ได้ผลิตนาฬิกาที่มีเทคโนโลยี Split Second Chronograph ที่สามารถจับเวลาผู้เข้าแข่งขันหลายคนได้ในครั้งเดียว มีความแม่นยำในระดับ หนึ่งต่อห้า วินาที ซึ่งถือว่าแม่นยำและล้ำสมัยมากสำหรับยุคนั้นนะครับ นอกจากนี้ครับ Heuer ยังได้มีการผลิตนาฬิกาแบบแผงควบคุมการจับเวลาหรือที่เรียกว่า Dashboard Timer สำหรับติดอยู่บนคอนโซลภายในรถยนต์และเครื่องบิน โดยใช้ชื่อว่า Autavia ซึ่งเป็นการรวมคำกันระหว่างคำว่า Automobile และ Aviation นะครับเป็นแผงนาฬิกาที่ประกอบไปด้วยนาฬิกาทั้งหมด สอง เรือนนะครับ ที่เรือนหนึ่งเนี่ยสามารถทำหน้าที่บอกเวลาได้ และอีกเรือนหนึ่งจะเป็นนาฬิกาโครโนกราฟที่สามารถจับเวลาได้นานสูงสุดที่ สิบสอง ชั่วโมง ถือว่าเป็นทั้งโอกาสและจังหวะที่ทำให้ Heuer ได้รับการยอมรับในวงกว้างขึ้นนะครับ และยังเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ Heuer ได้ทำการปูรากฐานในการเป็นแบรนด์นาฬิกาของวงการกีฬา เพื่อต่อยอดไปยังวงการมอเตอร์สปอร์ตในอนาคตด้วยครับ จุดเปลี่ยนจริงๆของ Heuer จะอยู่ในช่วงปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ เมื่อบริษัทถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นถึง Jack Heuer ซึ่งถือเป็น Heuer รุ่นที่ สี่ ที่เข้ามาบริหารงานครับ ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย Heuer ได้เปิดตัวนาฬิกาคอลเลกชันแรกสุดของ Heuer ในชื่อรุ่นว่า Autavia ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Dashboard Timer ที่ได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ โดยมีการออกแบบให้บนหน้าปัดนาฬิกามีวงแหวนโครโนกราฟทั้งหมด สาม วง สามารถจับเวลาได้ โดยที่การบอกเวลาหลักก็จะเป็นหน้าที่ของเข็มยาวและเข็มสั้นที่เดินรอบหน้าปัดตามปกติ เหมือนเป็นการรวมนาฬิกา Dashboard Timer ทั้งสองเรือน มาไว้บนข้อมือบนหน้าปัดเดียวกันนั่นเองครับ หลังจากนั้น หนึ่ง ปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ครับ Heuer ก็ได้เปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Heuer Carrera ซึ่งเป็นชื่อที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Carrera Panamericana การแข่งรถแบบ Endurance ด้วยระยะทางกว่า สามพัน กิโลเมตรในประเทศเม็กซิโกนะครับ ที่เป็นส่วนผสมระหว่างความตื่นเต้นและความอันตรายเข้าด้วยกัน โดย Jack Heuer ผู้ที่หลงใหลในกีฬามอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เอาคอนเซปต์นี้มาเข้าลายผลิตและออกแบบให้นาฬิกามีดีไซน์หน้าปัดที่เรียบง่าย แต่ผสมไปด้วยความดุดัน สามารถอ่านค่าบนหน้าปัดได้ชัดเจน จนสุดท้ายก็ได้กลายเป็นที่นิยมในหมู่นักแข่งจริงเลยทีเดียวครับ และจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้นะครับ Heuer Carrera ก็ได้กลายมาเป็นนาฬิการุ่นเรือธงที่เปรียบเสมือนไอคอนของนาฬิกาโครโนกราฟที่นักสะสมและคนรักกีฬามอเตอร์สปอร์ตจะต้องอยากมีไว้ครอบครองสักเรือนหนึ่งอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากนั้น หก ปีนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า Heuer ก็ได้สร้างความฮือฮาให้วงการนาฬิกาโครโนกราฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยการเปิดตัว Heuer Monaco หนึ่งในนาฬิกาโครโนกราฟอัตโนมัติรุ่นแรกของโลกที่มีดีไซน์สี่เหลี่ยมจัตุรัสและมีความสามารถในการกันน้ำได้ที่ไม่เหมือนใครในยุคนั้นนะครับ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสนามแข่งรถ เอฟ วัน อย่างโมนาโกกรังปรีนะครับ ที่มีชื่อเสียงและขึ้นชื่อว่ายากที่สุดในโลกสนามหนึ่งเลยและ Heuer Monaco ที่มีภาพการเป็นนาฬิกาของวงการมอเตอร์สปอร์ตก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อสตีฟ แม็กควีนนักแสดงแห่งยุคเจ้าของฉายา King of Cool ได้สวมใส่ Heuer Monaco ในภาพยนตร์เรื่อง Le Mans ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองครับ ซึ่งในช่วงปีนั้นก็เป็นปีเดียวกันกับที่เกิดเหตุการณ์ Quartz Crisis ขึ้นในวงการนาฬิกานะครับ โดยในช่วงธันวาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับ แบรนด์จากญี่ปุ่นหนึ่งแบรนด์ที่มีชื่อว่า Seiko ครับ ได้ทำการปฏิวัติวงการนาฬิกาข้อมือครั้งใหญ่ที่เกือบทำให้แบรนด์นาฬิกาหรูสัญชาติสวิสต่างๆ ต้องล้มทั้งกระดานเลยนะครับด้วยการเปิดตัวนาฬิกา Quartz Astron เป็นนาฬิกาที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ หรือว่าก็คือถ่านนาฬิกาที่เรารู้จักกันนะครับ แทนที่ระบบกลไกแบบดั้งเดิม ซึ่งมีประสิทธิภาพที่พอกัน แต่ว่ามีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยเจาะกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานโดยตรง แถมมีราคาที่ถูกกว่ามากครับ ทำให้ป้ายคำว่า Swiss Made กลายเป็นสินค้าที่มีราคาเกินจริงไปในทันที และแน่นอนว่า Heuer ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์เหล่านั้นที่ได้รับผลกระทบไปเต็มๆนะครับ เนื่องจากในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ Heuer ได้ทำการลงทุนเริ่มโครงการ Chronometric ที่จะพัฒนากลไกโครโนกราฟในแบบอัตโนมัติเรือนแรกๆของโลกขึ้นมาครับแต่โปรเจกต์นี้ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการเข้ามาของนาฬิกาแบบควอตซ์ที่ชิงทั้งพื้นที่สื่อและยอดขายไปอย่างมหาศาล ทำให้ Heuer เองครับมีการพยายามปรับตัวโดยการผลิตนาฬิกาควอตซ์ของตัวเองขึ้นมาโดยใช้ชื่อรุ่นว่า Chrono Split ในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่สุดท้ายการแข่งขันกับแบรนด์นาฬิกาจากญี่ปุ่นทั้ง Seiko Casio หรือว่า Citizen เองเนี่ยก็ยากมากๆนะครับ รวมถึงปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นที่ทำให้ Heuer แทบจะสู้ต่อไม่ไหว จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ บริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่า Techniques d'Avant-Garde หรือที่เรียกสั้นๆว่า TAG นะครับทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและกีฬามอเตอร์สปอร์ต ซึ่งในตอนนั้นก็ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับ McLaren เอฟ วัน Team ได้เข้าซื้อกิจการของ Heuer ครับ และเปลี่ยนชื่อแบรนด์โดยการผสมคำให้กลายเป็น TAG Heuer เหมือนที่ทุกคนรู้จักกันในปัจจุบันนั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่ TAG ได้เข้ามาอุ้ม Heuer ในเวลานั้นนะครับ เพราะว่า TAG มองว่า Heuer เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีชื่อเสียงในวงการมอเตอร์สปอร์ต และเหมาะกับภาพลักษณ์ของ เอฟ วัน ที่ตัวเองได้ทำการสนับสนุนอยู่แล้วครับ และทำให้ TAG Heuer ได้จัดการเปลี่ยน positioning ของตัวเองให้เชื่อมโยงกับกีฬาแห่งความเร็วอย่างเต็มตัว แต่ก็ยังคงความหรูหราที่เป็นมรดกของ Heuer มาอย่างยาวนาน ซึ่ง หนึ่ง ปีให้หลังครับก็มีนาฬิการุ่นใหม่จาก TAG Heuer ออกมาในชื่อรุ่นว่า TAG Heuer Formula วัน เป็นการผสมผสานระหว่างมาตรฐานการผลิตจากสวิตเซอร์แลนด์ ตัวเครื่องแบบควอตซ์และ ดี เอ็น เอ ของ เอฟ วัน ที่ทำให้ TAG Heuer เริ่มกลับมาอยู่ในเส้นทางเดิมได้อีกครั้งครับ ช่วงปลายศตวรรษที่ เก้าสิบ ครับ เป็นช่วงปีที่นาฬิกาหรูจากสวิสเริ่มฟื้นตัวจาก Quartz Crisis นะครับ แต่ละแบรนด์ก็เดินหน้าพัฒนาและผลิตนาฬิกาพร้อมเทคโนโลยีของตัวเองกันต่อ ซึ่ง TAG Heuer ก็ได้มีการปรับกลยุทธ์ของตัวเองโดยการเอานาฬิกาคอลเลกชันคลาสสิกอย่าง Carrera และ Monaco กลับมา Re-edition อีกครั้ง ช่วยเรียกฐานแฟนคลับของนาฬิกากลไกแบบดั้งเดิมกลับมาครับ รวมถึงรุ่น Formula วัน ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามพร้อมกับราคาที่จับต้องได้ ก็ได้สร้างกระแสการกลับมาของนาฬิกาหรูได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ แต่ในฐานะของแบรนด์นาฬิกาที่เป็นแบบ individual brand จะทำการสู้กับกลุ่มบริษัทนาฬิกายักษ์ใหญ่อย่าง Swatch Group ในเวลานั้นที่มีทั้ง Omega Tissot Swatch ที่ครองตลาดในทุกขั้นบันไดเนี่ย ก็ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับ เมื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีกลุ่มบริษัท Luxury Product ยักษ์ใหญ่ของโลกครับ อย่าง แอล วี เอ็ม เอช หรือว่า Louis Vuitton Moet Hennessy กลุ่มบริษัทเจ้าของแบรนด์หรูระดับโลกอย่าง Louis Vuitton ที่กำลังมองหาโอกาสในการขยายอาณาจักรแบรนด์นาฬิกาหรู ได้เข้ามาซื้อกิจการของ TAG Heuer ด้วยมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ในเวลานั้นนะครับ เป็นจังหวะที่ช่วยยกระดับให้ TAG Heuer กลายมาเป็น Luxury Watch Brand อย่างเต็มตัว และเป็นเงินทุนที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการพัฒนาผลิตและส่งออกไปยังทั่วทุกมุมโลกได้นั่นเองครับ ซึ่ง TAG Heuer เองก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ พวกเขาไม่หยุดที่จะพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ บนข้อมือของผู้สวมใส่ ในปี สองพันสี่ ครับ TAG Heuer เปิดตัว Monaco วี โฟร์ ที่ใช้กลไกแบบ Belt Driven หรือการใช้สายพานแทนเฟืองนาฬิกาภายในตัวเครื่องครั้งแรกของโลกที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับ และนอกจากนั้นยังมี Aquaracer นาฬิกาสายดำน้ำหรือว่า Dive Watch ที่กลายมาเป็น Entry Level ของ Luxury Watch ที่ใครหลายๆ คนอาจจะอยากได้เป็นเจ้าของครับ ต่อมาเป็น Carrera Caliber หนึ่ง แปดแปดเจ็ด ในปี สองพันสิบ นะครับ เป็นนาฬิกาข้อมือที่มีหน้าปัดขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร บนเครื่องขึ้นลานอัตโนมัติที่มาพร้อมกับระบบ In-house Chronograph เก็บสำรองพลังงานได้ประมาณ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตเครื่องนาฬิกาด้วยตัวเองรุ่นแรกหลังจากมีการประกาศจาก Swatch Group ที่จะยกเลิกการ supply เครื่องนาฬิกาให้กับแบรนด์อื่นๆนั่นเองครับ ต่อมาเป็นรุ่น Carrera Caliber Heuer ศูนย์หนึ่ง และ Heuer ศูนย์สอง ในปี สองพันสิบห้า ครับ พร้อมหน้าปัดแบบ skeleton ที่เห็นกลไกภายในตัวเรือนด้วยดีไซน์แบบ Modern Industrial สามารถสำรองพลังงานได้สูงสุดที่ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็ได้กลายมาเป็น Modern Sport Luxury Watch ของ TAG Heuer มาจนถึงทุกวันนี้ และท่ามกลางกระแสของ Smart Watch ในปี สองพันสิบห้า ครับ ทำให้ TAG Heuer ไม่รอช้ากระโดดเข้ามาร่วมตลาดนี้ด้วยการเปิดตัว TAG Heuer Connected นะครับ ถือเป็นแบรนด์นาฬิกาหรูรายแรกที่ทำ Smart Watch ของตัวเอง โดยได้พัฒนาร่วมกันกับทั้ง Intel สำหรับฮาร์ดแวร์ และ Google สำหรับระบบปฏิบัติการ ตัวเรือนจะใช้ดีไซน์ของ Carrera ที่แสดงถึงกลิ่นอายของ TAG Heuer ได้อย่างชัดเจน ผลิตจากวัสดุไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงทนทาน ซึ่งหลังจากการเปิดตัวในครั้งนั้นเนี่ย TAG Heuer ก็ได้พัฒนา Smart Watch รุ่นนี้ของตัวเองมาอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งล่าสุดก็คือ TAG Heuer Connected อี โฟร์ ที่มีรุ่นพิเศษอย่าง Golf Edition แสดงผลสนามกอล์ฟได้กว่า สี่หมื่น สนามทั่วโลกนะครับ และ Porsche Edition ที่สามารถแสดงสถานะแบตเตอรี่ของ Porsche รุ่นที่เป็น อี วี หรือ Plug-in Hybrid ได้ครับและหากว่าเป็น Porsche ในฝั่งของสันดาปก็จะสามารถแสดงปริมาณน้ำมันคงเหลือบนหน้าปัดนาฬิกาได้ นอกจากนั้นยังสามารถแสดงเลขไมล์ของรถ บอกระยะทางที่ขับได้จากพลังงานที่เหลือ รวมถึงฟีเจอร์ Exclusive ต่างๆ มากมายได้อย่างชาญฉลาด เพิ่มความหรูหราที่มาพร้อมกับนวัตกรรมไปอีกระดับนั่นเองครับ เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีแล้วนะครับ ที่ TAG Heuer ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ผลิตนาฬิกา แต่เป็นผู้กำหนดมาตรฐานของเวลาทั้งในสนามแข่ง บนท้องถนนและในชีวิตประจำวัน เริ่มตั้งแต่นาฬิกา Stopwatch รุ่นแรก Carrera ที่เกิดมาด้วยแรงบันดาลใจจากสนามแข่ง โมนาโกบนข้อมือของ Steve McQueen ไปจนถึง Smartwatch ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกอย่างสะท้อนถึงคำว่า Don't crack under pressure ที่เป็นทั้งปรัชญาและสโลแกนของ TAG Heuer ได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะสนุกกับเรื่องราวการเดินทางตลอด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีของ TAG Heuer และคุณเองครับ มี TAG Heuer รุ่นไหนที่ชื่นชอบหรือประทับใจเป็นพิเศษไหม ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ไว้หน่อยนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อนครับ ผมต่าง Cloud Whisper สวัสดีครับ